สวัสดีวันหยุดค่ะเพื่อนชาว Khajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะจีก็รู้สึกว่าแบบคันหัวมากเลยนะคะ อยากจะสระผมเนาะแต่เดี๋ยวว่าจะไปหาร้านแถวบ้านนะคะ จีว่าหลายๆคนเคยเป็นไหมอะเวลาวันว่างๆที่เรารู้สึกเบื่อๆแล้วเราก็เหมือนกับบางทีเราก็อยากจะทำสีผมเนาะแต่เราไม่รู้จะทำสีอะไรอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปทานข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปสระผมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คืออย่างนี้ตอนคือสีผมจีอะค่ะ ตอนนี้มันมีทั้งดำแล้วก็เป็นสีสลับกันด้วยนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าอยากจะทำสีอะไรนะคะ เดี๋ยวไปหาเอาเป็นว่าไปทานข้าวแล้วเดี๋ยวไปหาร้านสระกันก่อน ไปดูกันค่ะ พี่คะพอดีสนใจอยากจะทำสีผมด้วยอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองแนะนำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์ที่มาแรงก็จะเป็นเฉดลักษณะนี้
อื
บรอนซ์ออกมาทางสว่าง
ม ที่เขาว่าเป็นแบมบี้บราวน์ที่ว่าอ๋อ 2019 ค่ะค่ะ
แบมบี้บราวน์ใช่ ค่ะ ประมาณนี้มันจะมีความหม่นนิดหน่อยพอเวลา fade แล้วมันก็จะดูสีไม่แรงสีดูไม่แหวงค่ะ
อืม อืม
จะเป็นประมาณ
อืม ใช่ก็คืออย่างจีที่ทำงานที่ต้องเจอผู้ใหญ่
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำสีพวกนี้ได้อ๋อดูสุภาพ
ถูกถูกสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ดู
หน้าไบรท์ขึ้น
คม ใช่ดูมีแฟชั่นเป็นผู้หญิงยุคใหม่
ได้เลยค่ะอยากจะทำอะไรที่แบบให้มันปรับลุคหน่อยเออแล้วถ้าสีผมของหนูอะที่มันเป็นดำครึ่งหนึ่งแล้วมีทองครึ่งหนึ่งมีปัญหาไหมคะพี่
ค่ะ สีผมคุณจีนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องปรับโคนสีดำๆให้สว่างออกก่อนแล้วถึงลงสี
อืม อ
ช่วงปืลายแล้วก็ตรงที่ปรับโคนจะทำเป็น2
ม
step เพื่อที่จะให้สีทั่วกันเสมอทั้งหัว
อ๋อ ค่ะ และอย่างของจีอะมันมีหงอกขึ้นนะคะพี่แล้วจีเหมือนไปซื้อยาย้อมผมที่มันเป็นสีดำค่อนข้างแรงป้ายไปมันจะมีปัญหาในการติดยากไหม
ค่ะ บริเวณที่ป้ายสีดำมาก็เดี๋ยวอาจจะต้องลงสีสว่าง
อ
ขึ้นนิดนึงค่ะ
ืมอืม
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็สีแบมบี้บราวน์เนี้ยมันจะพลางหงอกเรา
ค่ะ อ๋อ
ใช่แล้วก็เวลาหงอกขึ้นมามันจะมองไม่ค่อยเห็นมันจะ
อืม
กลืนกันไป
ได
เป็นการพลาหงอก
้ค่ะ ได้เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสวยเสร็จแล้วสวยไหมเป็นไงบ้างค่ะ
อันนี้เป็นตัวเคราตินแล้วก็ดีท็อกหนังศีรษะนะคะ จะ ตัวควันเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือมันจะช่วยผลักทรีทเมนต์ให้ซึมเข้าเส้นผมไปถึงชั้นแกนผม แล้วในตัวทรีทเมนต์เนี่ยมันก็จะมีตัวดีท็อกซ์
อืม
ซึ่งมันจะช่วยล้างสารเคมีที่ตกค้างอยู่ที่หนังศีรษะ แล้วในทรีทเมนต์เนี่ยมันก็จะมี พวก วิตามินที่ช่วยบำรุงผมได้อย่างล้ำลึก
อืมอืม
ค่ะแล้วก็เคลือบเงาเส้นผมด้วย
อ๋องั้นเวลาที่บางคนที่ทำสีผมมาหนักๆแล้วผมเขาขาดหลุดร่วงอะแปลว่าเขาขาดในเรื่อง process ตรงนี้ใช่ไหมพี่
มีส่วนค่ะแล้วก็ตัวทรีทเมนต์สำคัญมากเพราะมันจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมพวกโปรตีนที่สึกหรอ
อืม ค่ะอย่างนี้ก็เราก็ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องปลายผมแห้งเสียหรืออะไรคือมัน
ใช่ ไม่ต้องกลัวเลยเครื่องนี้ช่วยได้เยอะค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าจีก็ตั้งแต่ที่ทำสีผมมาก็ยังไม่เห็น ที่ไหนที่เขามีแบบนี้อะค่ะ
อ๋อ
มันรู้สึกโอเคมากเลยเหมือนสปาผมเลยนะคะแล้วก็กลิ่นก็หอมด้วย นะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำผมสี Bambi Brown นะคะ สีที่มาแรงที่สุดในปี 2019 นะคะ ก็แบบใช้เวลาทำนานพอสมควรนะ แต่ว่าจีรู้สึกว่าชอบมากจีประทับใจมากเลยนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยตัวนี้นะคะยิ่งสระเนี่ยมันจะยิ่งสวยขึ้นนะ สีมันจะน้ำตาลชัดขึ้นแล้วมันก็ดูสุภาพด้วยนะคะ และที่สำคัญนะจีจะบอกว่าที่ร้านนี้นะพี่ๆเขาค่อนข้างที่จะ แบบประณีตแล้วก็เอาใจใส่มากเลย เพราะว่าของจีเนี่ยมีการเหมือนใช้สีดำในการย้อมหงอกมาแล้วนะคะทำให้เหมือนบางทีมันแก้ยากพอสมควร แต่ว่าพี่เขาค่อนข้างที่จะแบบทำให้มันแบบเท่ากันสม่ำเสมอมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะที่จีประทับใจสุดๆ คือผมจีไม่เสียเลยนะคะ ดูสิคะเพราะว่าเขามีการผักเคราตินนะตาม process ที่ใส่ไปในคลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่จีบอกว่าสีแบบนี้นะ ถ้าทำที่ร้านอื่นนะคะ เป็นหมื่นนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ Khajee Channel นะคะพี่สานะคะ ให้โปรโมชั่นพิเศษ 3,500 บาทค่ะ ติดต่อมาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ